ลือด100
เลือดร้อยตัวไหนวะไหนวะอยู่ไหนวะ
ฮิว
110
เดี๋ยวบัฟชายอ่ะ
อ่ะ
ไป โอ้โหเฮียแล้วไม่มีใครออกมาเลยสัส
ไปเลย
ตัวแท้งกูอยู่ไหนเนี่ย
ไปไปไป
นี่ไง
โอ้โหเช็ดแม่
ถอนดิ ถอนดิเอออย่างนั้นแหละ
ล็อกละ ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้วโอ้โหติดติดติดโอ้โหเฮียเอ้ย
นี่ไง48,000
เฮียมันโทรมาละ
แสงทำสัตว์ส่อง ไม่ทันไม่ทัน
หมอยืนนี่แยกหน่อยก็ได้ เผื่อมันหลุดเข้ามา
มาละ
โอ้โหมาตามมาติดติด
สวย
ต้องเกิดพร้อมกันนะพี่
โอ้โห
เกิดมาเกิดมาเกิดมา
แตก
โอ้โหถอนเลย
สวย ยายพี่
เดี๋ยวพี่ดิมเขาเล่นบัฟม่วงให้อยู่
สวย
พี่ก้า
ออกพิษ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 มันพิษมันก่อน
ตีแค่นี้ เออ
เอาไว้
อืม
มามามา
บอกม่วงเดียวเลยไปเดี๋ยวตรงกลางอ่ะ
เออ
สวย ตายสัตว์
ไปไปไป
อย่าไปหยอง
อืมตายเลยวาย
ยังไม่ได้ มัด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 ไอ้พิษเอามัด
ตีดิตีดิ
ล็อกกูแล้ว
ตีตีอยู่ตีอยู่บัง
ตาย
เอาดิเอาดิไอ้สัตว์เอาดิกล่องมันแตกแล้ว
ตีอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ นี่แล้ว
นั่นไงกระบี่ไอ้สัตว์เออ
นี่ไง
ตาย
อย่าตีไวเปอร์อย่ามีไอปล่อย
รอดหมัดเป็นกระบี่
บ้า
ปล่อยปล่อยปล่อย
ไอผมบินไม่ได้
ปล่อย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 ไปเล่นเลยไปเล่นเลย ปล่อยเลยปล่อยเลยไปเล่นเลย ไอ้ต้อยหมอยมาไอ้ต้อยหมอยมา
ไอ้พิษไอ้พิษ
อย่าพึ่งพี่อย่าพึ่ง
สวย
แตก
ต่อยมาต่อยมานี่ไง
กระบี่มันเกิดบ้านมันเกิดบ้านมันเกิดบ้านเกิดบ้านก่อนเกิดบ้านก่อน
โอ้
ต่อแตกแล้ว
ปล่อยปล่อย
โหบ้า กูขึ้นวงเลยนะ
ปล่อยปล่อยไอ้ไวเปอร์นะ
เอาดิเอาดิ
อย่าตีมันนะอย่าตีมัน
เอาดิ
ผมปล่อยอยู่ผมปล่อยอยู่
ทิมทิม ทิม
นี่ไงไอ้สัตว์
สวย
มึงจะมาตีอะไรกูไอ้หนู
ไปกระจาย
บัง
นี่ไง
ไก่อะโอ้ยเหี้ย
ไก่
อะไรวะ
โดนมันทีตีไง พี่ไอ้ไม่มีลูกแก้วเหรอ
เออหมดวันดีอ่ะ
อย่าตีมันอย่าตีมัน
กล้าล็อกมันไว้เหรอ
อย่าใช่ใช่อย่าตีมันอย่าตีมันอย่าตีมัน
ไอ้สัตว์เอ้ย
พี่ก้าบับลักด้วยนะบับลักด้วยนะ
โอเค
เอาลูกแก้วทำก่อน
นี่ไง 34,000
นี่ไง อุ้ยเฮียมันเตะกู58,000เลยวะ
โอ้หมัดไอ้เหี้ยเอ้ย
ปล่อยปล่อยปล่อย อ้าวเหี้ยมันปล่อยตายว่ะ
โอ้
ไอ้เหี้ย
เจอเจอล็อกยอมจนยอมอ่ะ
เฮ้ยเรายังไม่ได้ปั้นนี่หว่า
เออไม่ได้เลยนะ
จะไปเอาเปล่า
เอาได้ก็เอามาเลย
มองไม่ได้นะไอ้เหี้ย
เอาได้อ่ะ
จะไปเอายังไง
ตายตายตายในใบตัวหนึ่งเออสวยไหม
เอาหมอหน่อยเอาหมอหน่อย
กั้งไอ้กั้งไอ้กั้ง
โอเค
เอาผิดตามแล้ว ไอ้ไก่อ่ะผิดแล้ว
ตายตายตาย
เออกองเนี้ยเนี่ย
อื้อหือเดี๋ยวส่วนมัน70,000
เฮ้ยมันโดนท้อนเหรอวะ
เอามัดก่อน
มาช่วยแล้ว
นี่ไงสอนพิษไหมคะ
แล้วพิษมาแล้ว
เออ
มาแตกแตก
อ้าวมันโดนเหี้ยอะไรตายวะ
อืม แตก
38 30,000
พินพิน
นี่ 39,000ไอ้สัตว์
แย่
ทีดิ นี่ไงตาย
อุ้ย
โอ้แตก
โอนอะไรวะ
ไปทำหน้าที่ดีกว่า
โอ้โหไอ้เหี้ย อืมโอ้ยเด็กนี้เล่นไม่ได้ตรงกลาง
อืม
เออ
พอมึงไม่ออกมาทางนี้ธนูเล่นไม่ได้ไอ้สัตว์
เล่นข้าง เล่นข้างในดิ
ออกมาเลย
โอ้ โห
เดินแล้วออกมา ไม่งั้นเนี่ยมันก็อยู่แต่มีแต่ดาบที่เข้าไปอย่างเดียว
เอามาเกิดนอกเลยเกิดนอกเลย
มันไม่เอาตัวอื่นออกมา
นี่ไงไป 40,000 ไอ้สัตว์
ออกมาเลยไอ้
เรื่อยเกิดนอกแล้ว
ที่มันตายดีเลยมากเลยนะเนี่ย
มาเลยมา
เกิดนอกแล้ว
มามา
แตก
โอ้โหบาละหมัดไอ้สัตว์
นี่ไงทับอยู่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 
มา ปิ๊กเอาไม่ใช่กาว
หวยอะไรก้าง
ล็อก
เฮ้ยฟิก
ไอ้เหี้ยเท่
มันล็อกมัน
อะไรอ่ะเฮีย
นัดเดียวล่วง
ควย มาพาดพิงกูได้ไงเนี่ย
ดูชื่อไงเรียกปิ๊กซะแล้ว
อืม
ลืมไปวันนี้ปิ๊กมันโบนี่หว่า
อือหือถอน
นั่นไงไปคู่เลยไอ้สัตว์
เฮ้ย
ถอนเลยไอ้เหี้ย
39,000
ไปไป
เอเวส ไอ้เคก่อนไอ้เคก่อนโดนกู12แล้วเอาหลิวเออ
อืม อืม
พลังลบ
อืม
ไอ้เหี้ยลูกแก
ไอ้ไก่ก่อน บัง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 มาแล้วบัง
บางมาแล้ว บางเอาเลยพี่แล้ว
ตายตายตายมัน
บางเอาเลย
สัตว์ไปดิไป
ตายแล้ว
เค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 ล็อกแล้ว
ดิไปดิ
เคแตกเคแตก
ไป โอเค
ปัน
เฮียถอยวะ
ตีไปไอ้ตีไปตีไปจ้วงลูกหมาไล่ย้ายไอ้สัตว์ข้างหลัง
นี่ไงนี่ไง
เต็งแกละ
ไม่ทัน
ไอ้เหี้ยเท
เต็งแกละ
ทะลุเลยนะ
นูใส่ทีเดียวล่วงเลย เปลี่ยนประดับดีกว่าวะเหี้ย
โอ้โหบ้านมีแต่ดาบไอ้สัตว์
นี่ไง
<laughs> แม่งยืนเฝ้าสองตัวเลยดาบมัน
ไม่เล่นไม่เล่น ออกไปออกไปเลยบังมาช่วยแล้ว
พี่เต้งมาตีหมัดกันดิตีหมัดกันดิเออ
ไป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 เอา
เตียวยากิ
นั่นแหละพี่ก้าช่วยตีเออ
ไอ้เหี้ยหมดล้อไอ้สัตว์
แตก
โอ้
บังมาแล้ว
โห
โอ้โหกำลังจะแก้พิษให้เลย
เรียนตรงไหนเนี่ยไอ้สัตว์เนี่ย
เหี้ยถอยมาเขาแม่ง
อยู่ไหนกันลงบ้านนะ
เออ
เกิดบ้านเหรอ
เออลงมาก่อนอะไรพี่
มาลงบ้านมา
นี่ไง
หลามหลามติดหลามแล้วอ๋อ
โต้ถอนอีกเจอบายไอ้สัตว์
จะตีหมอกูเหรอไอ้สัตว์จะตีหมอกูเหรอ
โอ้ยตาย
อื้อหือ
ที่หลังร้อนวะ
เราเล่นไม่ได้อะถ้าพวกไม่ออกอ่ะ
เอาพีทเอา
หมัดมาหมัดมาหมัดมา
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
เอาพีทต่อยหมอยแล้ว
ลืมกดวัดกดอะไรเปล่าพี่
แตก
ล็อก โอ้โหเหี้ยล็อกแล้วก็จะเรียนอากาศ
รอซับพี่หลังนี่รอซับพี่หลังเออสวย
โอ้เฮียโดนอะไรวะสารพัดประโยชน์
สารพัดประโยชน์
โดนอะไรต่ออะไร
สารพัดนึก
เต็มเลย
โอ้ยแตก
เจ็บแม่วิ่งเข้ามาจิ้มทีเดียวเลย
เกิดหมอหน่อย
มาแล้วเต้ง
พี่ดีมต้องเล่นบัฟฟ้าเลยอะ
โอ้ย
เล่นบัฟม่วงไม่ได้อะพี่ดีม
ดาบเรา
โอ้ยเหี้ย
มีหลังเด้งต่อหน้าต่อตา
อืม
ปงโอ้โหมัดล็อกอยู่ตัว
อืม
พี่หลิว
เออ
บัฟฟ้าเลยพี่หลิว
อืม
ต้องซ้ายเดี๋ยวพี่เอาเข้าบ้านเลย
พิษไอ้นี่สิ
โอ้โห
ไม่ต้องมาเกิดบ้านแล้ววิ่งเข้าบ้านมันอย่างเดียวเลย
โอ้ย เหี้ย
ปวดมัน
ถึกนักไอสัตว์น่ารำคาญไอ้เหี้ย
มาดิมาดิ
ขอหมอหน่อยขอหมอหน่อย
โอ้ย
จะเล่นเซฟบ้านนะเปล่าบัง
หน้า
หมอเกินนะครับ
มาแล้วนะมาแล้วไอสัตว์เออแล้วทำไมด่าต้องเข้ามากูก่อน
แกละ
ถอนไม่ถอน
เฮ้ยดาบ
30,000 กว่าพร้อมกันดิพร้อมกันดิเออ
สวย
เกือบ
เกินหมอหน่อยครับ ใคร
เกิด
หมอฟังเราไปแล้ววะ
อืม
ดาบเข้าอ่ะ
โอเค ล็อกไว้ให้ละล็อกไว้ให้ละ
อันนี้คนละที คนละที
เอาพิษแล้วเอา
ตีพร้อมกันดิเออ
ตาย
สวย
เอาเฮียลืมเปลี่ยนคุมเลย
เหมือนกัน
ไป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 ไอ้มา
มัดมัด
ไม่มีวิ่งแล้ว
มัดมัดไอ้ก้าเอา
สวย
มันกำลังไปมันกำลังไปอ่ะ
เอาพิษหลามแล้ว
ลวกไปดีลวกไปดีสัตว์
สวยเรียงกันมาเลย
เตลิโอกรไปดี
พี่ดีมน่าจะเล่นไม่ได้มั้งเลยเน็ตแหละเดินกระตุกกระตุก
อืม
เอาเต่าตายเต่าตาย เอาพิษหลามแล้วเอา
โอ้ กูติดบวกอีกสองอีก
แก้ว
โอ้โหดีไม่แตก
เอ้ยกูแตก
ไปไปไป
แตกกูดี
มาหากูอีกแล้วไอ้สัตว์
เกิดไหนเนี่ย
มันเข้าบ้านมันเข้าบ้าน
บ้านนี่บ้านลงบ้านเดียวลงบ้านเดียว
เอาบังเอา
แล้วค่อยออกไปพร้อมกัน
เอ้ยติดติด
โอ้โหโล่ไม่ขึ้นทีหลังเออ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาแล้ว บังเอา
ชิ้นใหม่เข้าไปชิ้นใหม่เข้าไป
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ยป่าไผ่แล้วนะบัง
ไอ้เหี้ย
โอ้ยแตก
ไหน
ไปไอ้สัตว์
อืม
โดนตอดยันป่าเลยเหี้ย
อืม
มัดมัดไอ้วิทย์
นี่ไงช่วยตีอยู่
อืม
ลวก
กั้งไอ้กั้ง
ก้างบันไดเอาก้างแล้ว
ไป
ดาบเข้าบันได
ไปดิ ดาบอีกตัว
ดาบเข้า
หลามไปหลาม
ก่อมันแตกโอ้โหเฮียเออถอนอีก
ถอน เอาพิษหลามแล้ว
เมื่อกี้ไม่ถอนนะแม่งล่วงแล้วล่ะ
ว่าเหี้ยหลามแม่งตายเพราะมัวส่งติ๊กเกอร์นี่แหละไอ้สัส
เออ
ห่วย มัวยืนนิ่งส่งติ๊กเกอร์แล้วก็ค่อยตีเหี้ย
เออ
โง่เลย
หมันเจี๊ยบไง
ปัง
โอ้ยเฮียมาเต็มเลยสัตว์
โอ้โห
โอ้ยติด12
โอ้ยธนูโอ้ยหมัด
มัน
ยืนงี้อ้วแตกกันดีเนี่ยหลายตัวเลย
มาไอ้สัตว์ถกมา กดติ๊กเกอร์แล้วว่าเต้เอาดิ
เนี่ยผมกดใส่มันอยู่เนี่ย
เต้เอาดิ เต้เอาดิเออ
ห่วยสัตว์ นี่ไงด่าทีห่วย
ไอ้พีทล็อกไว้
อ่าพิษแมวให้แล้วอ่ะ
สวย สวย
อ่ากาแกให้
ไหวเข้ามา
โอเคครับครับ ไม่แดงว่ะ
ปล่อยมันเข้ามา
ดับดับดับ
ปล่อยมันเข้ามาปล่อย
ไป
พร้อมการก็ล่วงไอ้สัตว์
มันเข้ามา ปล่อยมันเข้ามา
ไม่แดงว่ะ
เอ้ยนี่มันแก๊งคุมดำนี่หว่ายืนเรียงกันเนี่ย
ขอแดงแป๊บ เออ
ไอ้อ้วนรออย่างนี้แหละล็อก
เอ้
ไอ้ยังไม่กล้า
ไว้ล็อกไว้กล้า
ยหลาม
เข้า
ล็อกไว้เออมาพร้อมกันนะเอายัง
พิษแล้ว
หนึ่งสองสาม
มา
ไป
ไปดิ
จะไปไหนจะไปไหนมันจะไปไหน
เอาพิษแล้ว
ไอ้เหี้ยท้อ
<laughs>
ไ
เลยไอ้สัตว์เลย
โอ้ย
ป
อุ้ยเฮีย
แตกตอน
ไป
ทิกแท็กโชว์เลยแต่
ไป
มีนับหนึ่งสองสามอะไรสัตว์
ไอ้เหี้ย
ไอ้ป้าดาบ
โดนสะท้อนทีละตัวเลยสัตว์
อีกวานนะ
ไอ้หนูเข้าบ้านหนูเข้าบ้าน
ชอบว่ะไอ้สัตว์เลย
ต่อยหมอยบันได
ต่อยหมอยต่อยหมอย
อืม
ตายเฮ้ยไอ้ครับลิงไอ้กั้งไอ้กั้ง
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่แดงไอ้สัตว์ ไม่แดงไอ้ก้าวก้าว
ตาย
ก้าวเออ
เกิดหมอยหน่อยเกิดหมอยหน่อยด่วนเลย
เฮ้ยชุดใหม่มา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 เห็นเปล่าเห็นเปล่าพี่ไอ้มาพินดิพี่
มาไอ้แม่งเข้ามา
เดี๋ยว
ไอ้มาพินดิ
ไอ้สัตว์
ขอหมอแป๊บ
ไอ้แม่งเข้ามา
เออรอมันเข้ามาอยู่เนี่ย
ไอ้แม่งเข้ามาไอ้สัตว์
เอาดิเอาดิมึงไม่เข้ากูก็ไม่เข้าอ่ะ
อืมอืมอืม
นี่ไง
เอาไป
กูยิงหน้าหักหมดไอ้สัตว์
ไป
แล้วกูยิงหน้าหักหมดไงแล้วกูยิงหน้าหักหมด
ไปไอ้สัตว์ ไปดิ
อืมอืมนี่ไงเอาไปตวง
เอาเว้ยพี่หลังมาเว้ย
เค
ไหนกัน
ไอ้ยีเคแมวอ่ะ ไอ้ยี่แม่งหนีเข้าเมือง
เอาดิไอ้แค่ดิมาดิมาไอ้สัตว์มา
หมด
นี่ไงเคมาละ
ไอ้เกมมันล็อกไง
ไปดิ34,000ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนด่าอีก
แก้หน่อยแก้หน่อยสวย
เข้าเข้า โอ้ยถอน
โอ้โหเชี่ยไม่ได้แก้ให้พิกาเลยสัตว์ตัวเองไม่มีแก้
ทางแล้ว
เฮียสวยเลย
ลงบ้านลงบ้านมาลงบ้านมาก่อนลงบ้านมาก่อน
ไอ้หลามไอ้หลาม
หลาม
อ้าวยากิ
ไอ้หลาม
ยากิโอ้โหไม่ตาย
ตั้งบันได
ตาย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 
มีอีกแล้วในบ้าน
มาแล้วไอ้ไก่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 ล็อกไว้ล็อกไว้
ใกล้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 ล็อกไม่อยู่
เอ้ยไก่ไปป่าไผ่แล้ว
เดี๋ยวหาหน่อไม้
ใช่เหรอ
เออไป
สัตว์มาแล้ว
เออกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ป่าไผ่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ปลอดภัยแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
ออกไปไหนสัตว์ไปไหน
แตกแตก
เอาไหวมันก็เข้ามา
ไอ้เหี้ย
ยาว
ตอนแรกกูว่ามันก็มีสิทธิ์นะเนี่ยไอ้เหี้ย
ถ้าเซฟบ้านนะ
เออถอน
เออ
อุ้ยอุ้ย72เชี่ยเอ้ย
มัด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 
หมัดล็อกไง
โอ้ยล็อกบันไดเต็มเลยหลายตัว
ถ้าหมัดล็อกคือ
ไอ้เหี้ยยิงไม่เข้าไอ้เหี้ย
เลยมั้ง
ไอ้เหี้ยมันไม่สนใจกูเลยวะแต้งต่อยแต่หมอ
มันห่วงสกอร์กันเลยนะ
สวย
ผมดึงดาบได้แล้วตัวหนึ่งไอวานอยู่กับผม
ตรงไหนนะ
ในบ้านในบ้าน
มาวงฟ้าดิมาวงฟ้าดิ
เออนี่ไงถอนไปดิ
มาวงฟ้ากันหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้ยไอ้นี่แม่งวิ่งเข้าไปแล้วไม่มีหมัดล็อก
เอ้ย เนี่ยไม่ทัน
ไปดิเต้งโจทย์มึงอะไป
เว้ย
โอ้ยช้อปปิ้งสนุกในบ้าน
ไม่ต้องไอ้เหี้ยท้องจนได้ไอ้เหี้ยเต้
ตายยัง
เว้ยอะไร
ยัง
ไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้
ไม่ตาย
เอาพิษหลามแล้ว
ตาย
เอ๊ะ ไอสัตว์แม่งมาเพื่อนหมอล้วนๆเลยเหรอวะ
หิว
หมามันเข้ามาใหม่ละชุดใหม่มาละ
โอ้แล้วพี่หลังเขาไปเล่นนอกเรียบร้อยดิ
กินนะบันได อุ้ยโดนใครวะหน้า30,000
โหยอะ โดนกระบี่
เฮ้ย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 
เอ้ยมัดล็อกมันล็อกมันล็อก
กำลังเกิดกำลังเกิด
โดนไล่อยู่เหมือนกันบัง
ช้อปปิ้งแบบค่อย
หลามน่ะหลาม
โอ้โหเฮียโดนกระบี่
โอ้ยแตก ค้อนแตก
อยากได้สหายยังเลย
ๆไอ้เคไอ้เคบอกกูไม่ตี
นะฮะคืออะไร
กูอะไรแล้วหมัดล่วงไปดิหลุดดิไอสัตว์แก้แล้วก็หลุดดิเฮ้ย
หวานหวาน
ไอ้เหี้ยเอ้
แยะแยะแยะ
ย
โอ้โห
แยะ อืมยากิ
เฮ้ยพิษไอ้พิษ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 
ไอ้เหี้ยแม่งอ้อมป่าจังเลยไว้ไก่เนี่ย
ไอ้หยังตีจังไอ้เหี้ยแม่หมอเนี่ยไอ้สัตว์
อ่ะพิดเคแล้ว
เย ตาย
เขาก็หาพี่จุดเจ็ดต่ำหรอก
เออ
อย่าพี่หลังไปเล่นนอกแก
จบ
จบ
ช้อปปิ้งเพลินจัด
เออ
อะไรวะมันเกิดหมอแล้วก็ไม่สนใจบ้านเลยอะ
ไอ้เหี้ย